ก็เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางเซ็นทรัลหาดใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเราเคยมาจัดที่นี่ หลายครั้งแล้วแหละนะครับก็ ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งน่าจะเป็นครั้งที่สองแล้วของปีนี้นะครับก็มาเยี่ยม บ้านพักคนชรานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเพื่อสังคมหรือว่า ซี เอส อาร์ นะครับก็เราก็จะจัดหมุนเวียนต่อเนื่องเหมือนที่ น้องๆผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสไปร่วมงานกันนะครับครับวันนี้เราก็มี ของว่างเล็กๆน้อยๆพร้อมกับเงินขวัญถุงนะครับซึ่งเท่าที่สอบถามทางหัวหน้าผู้ดูแลก็ที่เป็นเงินสดนี่ก็ยังค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่ที่หน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆที่มาเยี่ยมก็จะเป็นลักษณะเป็นเลี้ยงอาหารเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เราก็เป็นเงินขวัญถุงเล็กน้อยนะครับก็ให้สำหรับ คนชราซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบห้า ท่านนะครับก็เรา ก็ได้รับผลการตอบรับที่ดีนะครับจริงๆแล้วก็เป็นนโยบายของบริษัทบริษัทใหญ่บริษัทแม่อยู่แล้วนะครับที่อย่างน้อยเราจะต้องมีกิจกรรมเพื่อสังคมเนี่ยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนในหนึ่งเดือนนะครับซึ่งบางเดือนเราก็มีสองครั้งบ้างสามครั้งบ้างแล้วแต่นะครับแล้วแต่เวลาแต่เราก็จะหมุนเวียนไปกับสถานที่ตามที่องค์กรต่างๆที่เราคิดว่าเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับซึ่งเหมือนที่ผมเคยเรียนมาตลอดว่าเซ็นทราเรา จะพยายามแสดงออกให้เห็นว่าเราอยู่ร่วมกับชุมชนเราให้การสนับสนุนช่วยเหลือสังคมตามที่เราจะทำได้นะครับ